คุณอาช่วยลำหน่อยนะคะลำลุกไม่ไหวจริงๆเนี่ยลำ โอ๊ยเนี่ยลำบอกเลยว่าลำไม่ไหวอ่ะคุณอาลำเจ็บขาจริงๆนะเนี่ย โอ๊ย
มาลุกขึ้นมา
โอ๊ย โอ๊ย
ลำ นี่ตัวฉันเปียกหมดแล้วฉันบอกให้ปล่อย
อยู่ลำก็หนาวนะคะ ก็ขอกอคุณอาหน่อยนะคะ
ลำนี่ฉันบอกให้ปล่อย
ขอกอคุณอานิดนึงนะคะ
ลำปล่อยเดี๋ยวนี้ ฉันบอกให้ปล่อยทำไม ลำ ปล่อย
คุณอาอุ่นนะคะลำขอกอคุณอานะคะ
ลำฉันบอกให้ปล่อย ปล่อยเดี๋ยวนี้
โอ๊ย โอ๊ยคุณอา ทำไมเนี่ยคุณอาทำแบบนี้ทำไมคะ คุณอาเกลียดอะไรลำนักหนา ถ้าคุณอาเกลียดลำก็อย่ามายุ่งกับลำสิคะ ปล่อยลำไปเลย ทิ้งลำไว้เลย ใช่สิ ลำมันเป็นตัวปัญหานี่ ลำมันทำอะไรก็ผิดไปหมดทุกอย่าง ถ้าลำตายไป อาคงจะมีความสุขมากกว่านี้ก็ปล่อยให้ลำตายไปเลยดีกว่าค่ะ ถ้าลำหนาวตายอย่างเงี้ยแหละ
นี่หยุดพูดอะไรเลยเธอปิดน้ำแล้วเปลี่ยนชุดนอนซะ
ลำไม่ปิดลำไม่ไปด้วย ไม่ไป คุณอาจะทำอะไรเนี่ย มาปล่อยลำนะคุณอาเกลียดลำก็อย่ามายุ่งกับลำสิปล่อยลำปล่อยลำ
นี่ พอ รำ ฉันไม่เคยเกลียดเธอ ที่ฉันว่าเธอเพราะฉันเป็นห่วง เพราะฉันเห็นเธอเหมือนน้องสาว ถ้าน้องสาวฉันทำอะไรไม่ดีฉันก็ต้องดุต้องว่า เข้าใจป่ะ
เราไม่ได้รักคุณอาแบบพี่ชายหรือว่า แบบเด็กรักผู้ปกครองนะคะ เรารักคุณอามากกว่านั้น เราถึงคอยบอกคุณอาไงคะ ว่าตอนนี้ เราไม่ใช่เด็กอีกแล้ว เราเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เรามีทุกอย่างเหมือนคุณพิงมี ถ้าคุณอาไม่เชื่อ คุณอาลองดูสิคะ
เธอเป็นบ้าอะไรเนี่ย
คุณอา
เธอทำบ้าอะไรเนี่ย นี่เธอรู้ตัวหรือเปล่า นี่เธอเดี๋ยวค่อยทาได้ไหม เดี๋ยวรถฉันก็เลอะหมดหรอก
ลำขอโทษค่ะคุณอา คุณอาคะคุณอาหิวไหมคะ
ยัง
ยังเหรอคะ งั้น ลำหิวค่ะขอทานก่อนได้ไหมคะ
ถ้าคุณอาทิ้งลำ ลำก็จะไปดื่มกับคุณอำพลกับคุณเวไนยให้เมา เพื่อให้ลำลืมว่าลำเคยรักคุณอามากแค่ไหน แต่ถ้าลำยังไม่ลืม ลำก็จะเลือกว่าลำจะไปนอนกับใครสักคน เพื่อให้ลำลืมคุณอาให้ได้ ลำจะออกไปอย่างนี้แหละค่ะ คืนนี้ ลำต้องได้คุณอำพลหรือว่าคุณเวไนย เป็นผัวสักคน
ทำไมเธอทำกับฉันอย่างนี้
ก็เพราะว่าลำรักคุณอาไงคะ ลำรักคุณอามาตั้งนาน คุณอาไม่ต้องรักลำอย่างที่ลำรักก็ได้ ไม่ต้องยกย่องลำก็ได้ ลำไม่ได้ต้องการมีอะไรเหมือนกับคุณพิงหรือเท่ากับคุณพิงเลย ลำก็รักคุณพิง ลำยอมเป็นรองคุณพิงนะคะ ขอแค่ให้ลำได้อยู่กับคุณอาตลอดไปก็พอนะคะ
ฉันทำไม่ได้
คุณอาเป็นคนทำให้ลำออกไปจากชีวิตของคุณอาเองนะคะ
ครับ
ลำรักคุณอานะคะ ลำเต็มใจเป็นของคุณอาคนเดียว
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยเธอหล่นลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน เอาชีวิตเข้าเดิมพันแค่ปมนั้นคลาย